เปรียบเทียบ iPhone 17 Pro Max และตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra จากข่าวลือ รุ่นไหนจะคุ้มค่ามากกว่ากันไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเตยนะคะได้หยิบยกนะคะในส่วนของสเปคนะคะตัวของ iPhone 17 Pro Max นะคะมาเปรียบเทียบกันกับข่าวลือ ในส่วนของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะที่กำลังจะได้เห็นกันในปีหน้าเนี่ยสำหรับใครที่กำลังลังเลใจอยากจะใช้มือถือเรือธงนะคะ แต่ยังเลือกไม่ได้เนี่ยคลิปนี้อาจจะเป็นตัวช่วยให้เราได้นะคะ ว่าจะซื้อ iPhone 17 Pro Max ในวันนี้ไปเลย หรือว่าจะซื้อตัวของ Samsung S26 Ultra ในปีหน้าดี ถ้าอยากรู้กันแล้วไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของการดีไซน์ขอเริ่มจากที่ตัวที่มีสิ่งที่จับต้องได้นะคะ มีตัวเครื่องให้เราเห็นแล้วอย่างตัวของ iPhone 17 Pro Max กันก่อนค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ในรูปแบบของการดีไซน์เนี่ยวัสดุที่ใช้ทำจะเป็นตัวของอลูมิเนียมนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นตัวของกระจกในด้านหลังค่ะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยได้เป็นตัวของกระจกที่เป็น Ceramic Shield 2 ด้วยก็ทำให้ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนี่ยทำในเรื่องของความแข็งแรงทนทานมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยตัวนี้มาพร้อมกันกับการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 ด้วยค่ะ สีที่มีให้เลือกใช้งานกันตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็คือสี Cosmic Orange สี Deep Blue นะคะ แล้วก็สี Silver นั่นเองค่ะ ส่วนตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ ถ้าหากว่าเป็นรูปแบบในข่าวลือเนี่ย วัสดุที่ใช้ทำก็คาดว่ายังคงใช้เป็นตัวของไทเทเนียมนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการดีไซน์ตัวของโมดูลกล้องคาดว่าจะมีการปรับนะคะ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความนูนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อรองรับเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนั่นเอง ส่วนในด้านของการใช้งานอื่นๆนั้นนะคะ ในรุ่นของ S26 Ultra เนี่ยคาดว่าตัวขอบของตัวเครื่องนะคะ จะทำมาในรูปแบบที่มีความบางแล้วก็โค้งมนมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนในด้านของการป้องกันน้ำและฝุ่นตามข่าวลือเนี่ยก็คาดว่ายังคงให้การป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP68 มาเหมือนกัน แต่สีสันยังไม่ได้มีข่าวลือออกมานะคะ ว่าจะมีสีให้เลือกมากน้อยแค่ไหนค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะ ที่ตัวของ iPhone 17 Pro Max เนี่ยจะมาด้วยกันกับหน้าจอที่เป็นรูปแบบ Super Retina XDR นะคะ หน้าจอเป็นรูปแบบของ OLED นั่นเอง ขนาด 6.9 นิ้วนะคะ ให้ความละเอียดระดับ Quad HD นะคะ ส่วนในด้านของการใช้งานอัตรา refresh rate เนี่ยก็ได้เป็นหน้าจอโปรโมชั่นนะคะ ที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 Hz หน้าจอรองรับ Always on Display ได้ค่ะ รองรับ HDR True Tone แล้วก็ขอบเขตสี P3 นะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยมีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือ แล้วก็มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมาให้ด้วย ส่วนความสว่างสูงสุดของหน้าจอในรุ่นนี้นะคะ จะให้มาอยู่ที่ 1,000 นิต ส่วนรูปแบบของ HDR เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 นิตด้วยกันเลย ส่วนการใช้งานกลางแจ้งนะคะ ก็ปรับนะคะ พีคได้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 3,000 นิตด้วยกัน ส่วนตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ มาด้วยกันกับหน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว คาดว่ายังคงใช้แผงของหน้าจอเป็นรูปแบบของ OLED เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามีการใส่เทคโนโลยีนะคะ ที่เป็นตัวของ CoE และใช้วัสดุหน้าจอในรูปแบบของ M14 นะคะ ซึ่งให้ความสว่างสูงขึ้น แล้วก็ให้พลังงานที่น้อยลงด้วยค่ะ ส่วนตัวความละเอียดของหน้าจอคาดว่าจะให้มาอยู่ที่ระดับ Quad HD Plus นะคะ แล้วก็อัตรา refresh rate ที่ 120 Hz เป็นรูปแบบ Adaptive ที่รองรับ Always on Display ได้ค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นในส่วนของชิปเซตกันบ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยได้ชิปเซตคุณภาพแรงนะคะ ที่น่าสนใจเลยทีเดียว ตัวของ iPhone 17 Pro Max นะคะ จะได้ชิปเซตเป็นตัวของ A19 Pro มาด้วยกันกับขนาดความจุ RAM 12 กิกนะคะ ส่วนขนาด ROM มีให้เลือก 4 ขนาดคือ 256 กิก 512 กิก 1 เทเลไบต์และ 2 เทเลไบต์ค่ะ ส่วนในด้านของระบบระบายความร้อนนะคะ ตัวของ Vapor Chamber เนี่ย ตัวของ iPhone 17 Pro Max นะคะ ก็ได้รับการใช้งานระบบระบายความร้อนในรูปแบบของ Vapor Chamber เรียบร้อยแล้วในรุ่นนี้ รวมทั้งยังคงรองรับนะคะ การใช้งาน Apple Intelligence บน iOS 26 ได้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีฟีเจอร์การใช้งานนะคะ อย่างเช่นการใช้งาน Live Translation นะคะในระหว่างการใช้งานการโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องมือการสร้างภาพ หรือสรุปข้อความต่างๆ รวมไปถึง Visual Intelligence นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ในขณะที่ตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ ตัวนี้คาดว่าจะได้ชิปเซตที่เป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ค่ะ มาด้วยกันกับขนาดความจุ RAM 12 กิกเริ่มต้นเช่นเดียวกัน ขนาด ROM มีให้เลือก 3 ขนาดคือ 256 กิก 512 กิก และ1 เทเลไบต์นะคะ มีข่าวออกมาด้วยนะคะว่าในด้านของการใช้งานเนี่ย ตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra คาดว่าจะมาพร้อมกันกับซอฟต์แวร์รุ่นล่าสุด อย่างตัวของ One UI 8 นะคะ บน Android 16 นั่นเอง โดยจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมกันกับ AI ที่มีฟีเจอร์อย่างโหมดวิดีโอ Pro นะคะ สามารถรองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 100 frame rate ได้นะคะ หรือว่า 8K 25 เฟรมได้ด้วย โดยในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะมีการใช้งานที่เป็นตัวของ Privacy Screen นะคะ ที่จะช่วยลดการมองเห็นจากข้างๆได้ ไม่จำเป็นต้องติดตัวของฟิล์มเสริมเรียบร้อยแล้วนะคะ การระบายความร้อนนะคะ แน่นอนว่ายังคงใช้การระบายความร้อนในรูปแบบของ Vapor Chamber ซึ่งจะปรับให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นรองรับความเร็วความแรงของชิปนะคะ ที่มีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นได้ด้วยค่ะ ส่วนในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมีการเชื่อมต่อที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่น การใช้งานการรองรับ cellular 5G เหมือนกันทั้งคู่นะคะ หรือว่าจะเป็นการรองรับการใช้งานตัวของ Wi-Fi ที่รองรับ Wi-Fi 6 ได้เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ในมุมของบลูทูธเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย ตัวของ iPhone 17 Pro Max นะคะ จะรองรับบลูทูธอยู่ที่บลูทูธ 6 ค่ะ ในขณะที่ตัวของข่าวลือต่างๆที่ออกมานะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยคาดว่าจะมาด้วยกันกับบลูทูธ 5.4 ค่ะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องและการถ่ายภาพนั้นนะคะ ตัวกล้องเนี่ยในส่วนของ iPhone 17 Pro Max นะคะ จะได้เป็นตัวกล้องหลังนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน เป็นกล้องฟิวชั่นนะคะ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเท่ากันทั้งชุดค่ะ โดยตัวของกล้องหลักนะคะ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลมาพร้อมกันกับรูรับแสง f 1.78 รองรับการถ่ายนะคะ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลได้ค่ะ ส่วนตัวถัดมาจะเป็นกล้อง Ultra Wide 48 ล้านพิกเซลนะคะ และสุดท้ายจะเป็นเลนส์ telephoto 48 ล้านพิกเซลที่มีช่วงที่ไกลที่สุดนะคะสำหรับการใช้งานใน iPhone คือการรองรับการซูม optical ได้ 8 เท่าค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าในรุ่นนี้นะคะ มีการอัปเกรดมากขึ้นเป็นกล้องหน้า 18 ล้านพิกเซล รองรับ Center Stage ได้นะคะ พร้อมกันกับรูรับแสง f 1.9 มีโฟกัสอัตโนมัติมาให้นะคะ รองรับใช้งานทั้งการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ดีค่ะ โดยที่รุ่นนี้นะคะ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ได้ที่ 4K นะคะ 120 เฟรมในรูปแบบของ Dolby Vision รองรับการใช้งาน ProRAW ProRes นะคะ และรองรับการใช้งาน Dual Capture นะคะ 4K 30 เฟรมได้ ในรูปแบบของการใช้งานอื่นๆ อย่างเช่น Spatial Video นะคะ Action Mode แล้วก็ตัวของ Macro Video เนี่ยก็ยังคงรองรับได้อยู่ในรุ่นนี้นะคะ ที่สำคัญเลยคือรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับไมค์4ตัวด้วยกันเลย ที่ให้เสียงคุณภาพระดับสตูดิโอค่ะ ส่วนในด้านของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ จะมาด้วยกันกับกล้องหลัง 4 ตัว เป็นกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีการเพิ่มในส่วนของรูรับแสงให้กว้างขึ้น จาก f 1.7 เนี่ยไปเป็น 1.4 ค่ะ ส่วนตัวของเลนส์ถัดมาจะเป็นเลนส์ของ Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวของ Telephoto ค่ะ ที่มีในด้านของการซูมนะคะ จะรองรับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ซูม Optical 3 เท่าได้ 1 ตัว และความละเอียด 50 ล้านพิกเซลที่รองรับการซูม Optical 5 เท่าได้อีก 1 ตัวด้วยกันค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านพิกเซลนะคะ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือในตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ย คาดว่าจะถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รองรับการถ่าย 4K 100 frame rate ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการรองรับ 8K 25 เฟรม หรือว่าจะเป็นการรองรับการถ่ายนะคะ อัตราส่วน 4:4:4 ที่เป็นตัวของ chroma ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนถัดมานะคะก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ที่ในตัวของ iPhone 17 Pro Max เนี่ยคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มานะคะ โดยเฉลี่ยนะคะประมาณ 5,088 มิลลิแอมนะคะในตอนนี้ ซึ่งรองรับการชาร์จไวได้อยู่ที่ 40 วัตต์ด้วยกันค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายหรือว่าการรองรับ MagSafe เนี่ยได้อยู่ที่ 25 วัตต์นะคะ ในส่วนของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยตามข่าวลือนะคะ คาดว่าจะให้ปริมาณมิลลิแอมของแบตเตอรี่มาสูงมากขึ้นเป็น 5,500 มิลลิแอมนะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวจากเดิมเนี่ยที่รองรับอยู่ที่ 45 วัตต์ เป็นการชาร์จไวโดยใช้สายนะคะ อยู่ที่ 60 วัตต์ด้วยกันค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสเปคเปรียบเทียบระหว่างในการใช้งานนะคะ ตัวของ iPhone 17 Pro Max แล้วก็ตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra ในข่าวลือค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับราคาคาดการณ์ต่างๆแล้วนะคะ ในตัวของ iPhone 17 Pro Max ที่เปิดตัวออกมาแล้วมีราคาออกมาแล้วเนี่ยขนาดความจุเริ่มต้นนะคะ 256 กิกเนี่ย ก็มาในราคา 48,900 บาทด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบในขนาดความจุที่เท่ากันนะคะ ของตัว Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ย ถ้าหากว่าตามการคาดคะเนนะคะ จากข่าวลือต่างๆ แล้วก็ค่าเฉลี่ยแล้วนะคะ ที่ราคาเนี่ยในช่วงของการเปิดตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 49,900 บาทนั่นเองค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกันทั้งในส่วนของสเปคด้วยกับราคาด้วยเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าในส่วนของราคาเปิดตัวเนี่ยราคาไม่ได้หนีกันไปไกลนะคะ ห่างกันแค่พันเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันจะคุ้มไหมถ้าหากว่าวันนี้นะคะ เราจะเลือกซื้อตัวของ iPhone 17 Pro Max ไปเลย หรือว่าจะรอซื้อนะคะตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra ที่สเปคเบื้องต้นเนี่ยเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รีบใช้งานโทรศัพท์มือถือนะคะ รู้สึกว่าต้องการการใช้งานอย่างด่วนเลยเนี่ย การซื้อ iPhone 17 Pro Max นะวันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ ในด้านของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Ecosystem ต่างๆนะคะ จากทาง Apple เอง หรือแม้กระทั่งนะคะสเปคต่างๆที่เหมาะสมกับการใช้งานในปีนี้มากๆ รวมไปทั้งนะคะตัวของ iPhone 17 Pro Max เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สามารถรอได้นะคะ ยังไม่ได้รีบใช้งานโทรศัพท์มือถือตอนนี้ อยากใช้งานโทรศัพท์มือถือที่เน้นในด้านของหน้าจอใหญ่ ตอบโจทย์การใช้งานการจดบันทึกบนโทรศัพท์มือถือได้ โดยการรองรับ S Pen ได้เนี่ย หรือว่าต้องการการ Optimize ตัวเครื่องได้ด้วยตัวเองอย่างหลากหลายนะคะ ตัวของระบบปฏิบัติการที่เป็นรูปแบบของ Android เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในมุมการใช้งานด้านนี้มากกว่า รวมไปถึง Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยถ้าหากว่าสเปคตามข่าวลือที่มีการพัฒนาเกิดขึ้นจริงเนี่ยรวมไปถึงในด้านของ AI ต่างๆ ที่มีมาให้ใช้งานนะคะ ดูท่าแล้วเนี่ยอาจจะยังได้นะคะในเรื่องของความทันสมัยแล้วก็ความไฮเทคนะคะในมุมของเทคโนโลยีเนี่ยที่มากกว่าตัวของ iPhone 17 Pro Max นะวันนี้ได้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ต้องการรอเนี่ยก็อาจจะต้องรอถึงเดือนมีนาคมปีหน้ากันเลยทีเดียว นั่นก็เท่ากับว่าต้องรอประมาณ 3-5 เดือนกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่รีบใช้งานแล้วต้องการความเสถียรของตัวเครื่อง iPhone 17 Pro Max ตอบโจทย์ซื้อได้เลยตอนนี้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่รีบ รอตัวของ Samsung Galaxy ออกมาจริงๆ ได้สเปคตัวจริงออกมาแล้ว แล้วเปรียบเทียบกันก่อนแล้วค่อยซื้อเนี่ยก็ยังไม่สายเหมือนกันค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละบุคคลได้เลย แต่ส่วนตัวเตยนะคะ เตยมองว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการโทรศัพท์มือถือที่ตอบโจทย์ในด้านของการทำงานในมุมของคอนเทนต์อยู่แล้ว ตอบโจทย์ในด้านของการใช้งานนะคะ ประสิทธิภาพที่สูง การทำงานที่หนักหน่วงนะคะ มากๆเนี่ยเราก็ต้องการระบบปฏิบัติการที่ดีๆเนี่ย iPhone 17 Pro Max ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะกับ 2 ตัวนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย